เช้าวันนี้นะครับแหมก็ ตื่นเช้ามาเนาะ ออกกำลังกายครับตั้งแต่ ยังไม่เจ็ดโมงครับ ก็วิ่งไปสักชั่วโมงนึงก็เหนื่อยแล้วนะครับเป็นการวิ่งใน หมู่บ้านตัวเองนะครับแล้วก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับไม่ได้ออกไปข้างนอก ดีครับได้มาเรียกเหงื่อตอนเช้าเป็นการฟิตซ้อมร่างกายนะครับหลังจากที่ไม่ได้ออกกำลังกายมา นานเหมือนกันเนาะอืมก็ มาให้ดูบรรยากาศยามเช้าครับซึ่งก็เป็น บรรยากาศที่ดีนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังนอนอยู่เช่นเดียวกับพี่แฮมในหลายๆวันนะครับที่อาจจะทำงานกันถึงตีหนึ่งตีสองอยากให้มาตื่น ตีห้าครึ่งหกโมงมาวิ่งก็อาจจะลำบากนะครับแต่พอดีเมื่อคืนนอนเร็ว นี่เดี๋ยว นะครับให้ดูบรรยากาศเนาะว่าพี่แฮมวิ่งไงโอ้มีดอกบัวด้วยนะครับแหม ยังกับวิ่งไปแล้วก็ได้ธรรมะไปด้วยนะครับได้คิดข้อคิดธรรมะครับ อืม ก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นครับแม้ว่าจะมีเสาไฟฟ้าแรงสูงอย่างตัวนี้ก็ตามก็เหมาะเหมาะกับคนไฟแรงนะครับอย่างพวกเราทุกคน นะครับเช้าเช้าออกมาก็จะมีสารพัดสัตว์นะครับมาให้พวกเราได้เจอด้วยไม่ว่าจะเป็นนกกระรอกนะครับหรือน้องปลาที่มารออาหารอยู่นะครับก็ดีครับเหมือนวิ่งในสวนสัตว์เหมือนกัน โอเควันนี้ก็แวะมาทักทายทุกคนนะครับไหนๆก็ตื่นเช้าแล้วเดี๋ยวพี่แฮมคงขอเข้าไปพักก่อนนะครับแล้วเจอกัน ในคลิปของพี่แฮมต่อนะบ๊ายบาย